ดูด่วนด่วนเปิด 11 ตัวจริงทีมชาติไทยเจอกับเติร์กอีชิอิกลับมาจัดเต็มเกมรุกน่าดู 3 แต้มเท่านั้นเกิดอะไรขึ้น ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จะจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้จัดเต็มเลยครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราตอนนี้ อยู่ที่ประเทศเติร์กเมนิสถานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะมีคิวลงเล่นในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ด้วยการเจอกับเติร์กในช่วงวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ เวลา 4 ทุ่มถ่ายทอดสดให้ดูหลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐ BG Sport สะดวกช่องทางไหนก็ติดตามรับชมกันได้ ซึ่งถือว่าการปรับตัวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย ทำได้ดีนะครับ กับการไปเก็บตัวที่เติร์กเมนิสถานก่อนแข่ง 3-4 วัน ก็ได้ปรับเรื่องของอุณหภูมิ ที่นู่นเนี่ย 19-20 องศาเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีฝนตกลงมาอีก ยิ่งฝนตกลงมาเนี่ย มันจะทำให้สนามหญ้าเทียมเนี่ย มันเล่นยาก เล่นยากสุดๆเลย แต่ดีที่เราได้ปรับตัวได้เจอกับสถานการณ์ทั้งหนาว ทั้งฝนตกลงมา ก็ทำให้นักเตะเนี่ยได้คุ้นชินมากขึ้น อาจจะยังไม่คุ้นชิน 100% แต่ก็ถือว่าปรับตัวด้วยดีนะครับ ส่วนการฝึกซ้อมเนี่ยอิชิอิลง ติวเข้มแท็กติก คือเรื่องแรกคืออย่าเสียบอลกลางทางเยอะ เพราะถ้าเสียบอลกลางทางเยอะเนี่ยเราจะโดนตัดและโต้เหมือนนัดเจออินเดีย รวมไปถึงการจบสกอร์เนี่ยอิชิยังคงย้ำอยู่ตลอดตั้งแต่เขามาทำทีมชาติไทยว่า ยังไงทีมชาติไทยต้องฝึกเรื่องของการจบสกอร์ให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าจังหวะจบยังเป็นปัญหาและต้องใช้เวลาในการฝึกด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่อิชิสอนนักเตะไปประจำคุณผู้ชม รอติดตามกันน่าดูสุดๆนะครับ นัดนี้เป้าหมายคือ 3 แต้ม นักเตะแล้วก็อิชิอิออกมาบอกแล้วนะครับ อย่างปฏิวัติก็บอกว่า 3 แต้มสถานเดียวปรับตัวได้ 3 วัน พร้อมมาก สุพนันก็บอกว่า 3 คะแนนเพื่อการเข้ารอบต้องชนะเท่านั้นชนะอย่างเดียวนี่ คือไปด้วยความมั่นใจนะสำหรับทีมชาติไทยของเรา ก็ต้องรอดูแต่ไม่ใช่เกมที่ง่ายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเติร์กเมนิสถานเป็นเจ้าบ้านได้เปรียบทุกอย่าง แต่อย่างที่บอกว่าเกิดเราจะไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเนี่ย เกมแบบนี้มันต้องชนะ มันต้องโชว์เห็นว่าเราดีพอที่จะไปเป็นทีมเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายครับคุณผู้ชม ชนะโอกาสเข้ารอบสดใสเสมอก็ถือว่าได้เปรียบเพราะว่าเดี๋ยวอีกหนึ่งนัดมาเล่นที่บ้านเราแต่ถ้าแพ้เนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ รอติดตาม ส่วนมาซาทาดะอิชิอิกันหน่อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาจะมีการแถลงข่าวก่อนเกม แต่จากฟังจากบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เขาก็บอกเลยว่า สิ่งสำคัญคือลงไปเนี่ย มันต้องโชว์ความกระหาย และก็ที่สำคัญคือนักเตะไทยเกมนี้ต้องใส่ให้สุดมันจะพลาดไม่ได้แล้วแฟนบอลเขาเป็นกำลังใจให้ต้องชนะ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามคลิปนี้ต้องซุยจะมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับคือผมบอกเลยตั้งแต่ทำทีมชาติไทยมาผ่านโค้ชมาตั้งหลายคนนะ อิชิอิเป็นโค้ชที่ ไม่สามารถเดา 11 ตัวจริงได้ถูกนอกเสียจากแบบได้ข้อมูลมาก่อนเกมแต่ถ้าเกิดจะให้เดาจริงๆอ่ะ ไม่เคยถูกครับคุณผู้ชมเพราะอิชิอิเขาจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดเขาจะมีการปรับเปลี่ยนตลอด คู่ต่อสู้เนี่ยจับทางยากอันนี้เรื่องจริงดูเหมือนนะที่เจออินเดียดิ ไม่ให้เติร์กรู้ข้อมูลเลยจัด 11 ตัวจริงอีกชุดลงเล่น ซึ่งผมเชื่อว่านะที่เจอเติร์กเนี่ย อิชิจะกลับมาจัดชุดเต็มคุณผู้ชม รอดูผมว่าประตูเนี่ยจะเป็นปฏิวัติคำไหม เกมที่แล้วสลานนท์เนี่ยถ้าถามว่าเซฟจนดีพอเป็นตัวจริงได้ไหมก็ได้นะครับเพราะว่าจังหวะดวล1-1กับอินเดียสลานนท์ไม่พลาดเลยแล้วก็ผลงานดีมากๆแต่ผมคิดว่า อิชิเขาไว้ใจปฏิวัติ ผมว่าปฏิวัติจะเป็นมือหนึ่ง ได้ลูกบอลออกกับเท้า เนียนกว่าโอนาน่าอีก จากตอนที่ไปเจอกับแมนยูนะ คู่เซนเตอร์ ผมคิดว่าอิชิจะกลับมาใช้คู่เซนเตอร์จากบุรีรัมย์คือเอเลียสดอเลาะ กำลังกระหายที่อยากจะลงเล่นเลยครับยืนหนึ่งคนจับคู่กับชินภัทรเลียวผมชอบคู่เซนเตอร์คู่นี้นะ หนึ่งคนเนี่ยได้ลูกบู๊ลูกกลางอากาศดีเข้าบอลหนัก อีกหนึ่งคนออกบอลได้เล่นฉลาดคอยดักทางฟุตบอลเพราะเป็นคู่เซนเตอร์ที่สามารถยืนกันได้ยาวๆในนามทีมชาติไทยชินภัทรก็ยังวัยรุ่นเอเลียสก็อยู่ในช่วงวัยพีค เดี๋ยวรอโจนาธานเข็มดีกลับมาอีกหนึ่งคนผมว่าเซนเตอร์ไทยเราตอนนี้เนี่ยมันหาคู่ที่ลงตัวได้แหละเอเลียสชินภัทรเอเลียสโจนาธานโจนาธานชินภัทร ผมว่าโอเคเลยนะครับน่าจะเป็นคู่เซนเตอร์คู่นี้แหละไม่น่าจะเปลี่ยนเอเลียสคู่ชินภัทรลีออก ซ้ายโอ้โหเกมที่แล้วชานนท์ทำมาทำผลงานได้ดีนะครับนิ่งเกินอายุ แต่ผมก็รู้สึกว่า เกมนัดนี้เนี่ย อิชิจะไว้ใจอิรฟานดอเลาะ ให้กลับมาเป็นตัวจริง เพราะดูเหมือนว่าอิชิจะเชื่อว่าอิรฟานเนี่ยเข้าใจแท็กติกและวิธีการมากกว่าและเกมเล่นนอกบ้านต้องใช้ประสบการณ์ความเก่าซึ่งอิรฟานดอเลาะมีมากกว่าผมว่าอิรฟานจะกลับมาเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงแต่ถ้าเกิด ลงไปแล้ว ถ้าเกิดยังโชว์ไม่ได้เต็ม 100% เนี่ยชานนท์ธรรมาก็พร้อม standby เพราะฉะนั้นการแข่งขันในแบ็กซ้ายสูงขึ้นแต่ผมว่าอิรฟานดอรอเนี่ยออกสตาร์ตตัวจริงก่อนส่วนขวาเนี่ยสุพนันท์บุรีรัตน์จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับแทนที่ของสันติภาพจันหย่อมผมว่าเล่นได้เนียนกว่าสันติภาพนะสุพนันท์แล้วก็เป็นนักเตะที่อีชิรู้มือทำงานกันมาตลอดในช่วงกับสโมสรสมุทรปราการนะครับ ขวาสุพนันท์ซ้ายเป็นอิรฟานก็จะเป็นแผง back four ชุดหลักๆของทีมชาติไทย ตรงกลางเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาจะเล่นเป็นคู่กลาง พีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยผมว่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แล้วหนึ่งคน เพราะพีรดลเป็นนักเตะที่อีชิไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุดและพีรดลก็ได้พักมาเต็มๆในเกมที่เจอกับอินเดียเพราะฉะนั้นผมว่าพีรดลจะกลับมาเป็นตัวจริงส่วนคู่ partner เนี่ย ถ้าเอาความที่ผมคิดว่าเดาใจอิชินะ ผมว่าวรชิต จะคู่กับพีรดล แต่ถ้าเกิดสิ่งที่ผมอยากเห็นคือผมคิดว่าเกมแบบนี้มันต้องใช้ความหนักใช้ตัวตัด ผมว่าพิธิวัฒน์เหมาะกับการเป็นตัวจริง พิธิวัฒน์ยืนคู่กับพีรดล อาจจะทำให้งานของพีรดลเบาขึ้นก็ได้ แล้วให้พิธิวัฒน์คอยตัด ให้พีรดลคอยเคลื่อน ในเมื่อเขาต้องการใช้พีรดลแล้วนี่ใช่ปะล่ะก็ต้องเป็นคู่นี้แหละเพราะถ้าเป็นวรชิตกับพีรดลผมว่า มันจะเป็นแบบ กองกลางลุกเกินไปต้องมีพิธิวัฒน์ที่เป็นตัวหนักมาคอย ตัดด้วยผมว่าพิธิวัฒน์คู่พีรดลน่าจะเหมาะ แนวรุกอ่ะโหแนวรุกเนี่ย จัดยากอยู่เหมือนกันนะ จัดยากอยู่เหมือนกัน อ่ะผมว่าคนนึงจะกลับมาลงแน่คือ พี่เจชนาธิปสงกระสิน ผมว่าพี่เจจะลงในเกมนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเลยนะครับคอยสร้างสรรค์เกม จะกลับมาแล้ว แต่จริงๆเนี่ยปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเลือกยาก ถ้าให้ผมเดาอีชีเนี่ยผมคิดว่าขวาจะเป็นเจริญศักดิ์ ซ้ายเนี่ย จะเป็นในส่วนของ ปรเมศอาจวิไล หน้าเป้าจะเป็นสุประชัยใจเด็ดในมุมมองของถ้าเกิดให้เดาอีชิถ้าส่วนตัวผมอยากเห็นนะผมอยากเห็นเซตนี้นี่เซตนี้เลยนะถ้าส่วนตัวที่ผมอยากเห็นคือ มิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ย เป็น เบนจามินเดวิด และขยับพี่เจชนาธิปไปเป็นปีกซ้าย เพราะปีกซ้ายของทีมชาติไทยเซตเนี่ยมันยังไม่มีตัวที่แบบ ดูแล้วแบบ จึ้งเลยอ่ะ พอพี่เจไปยืนได้สบายชนาธิปเบนเดวิด แล้วขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกร อ่ะเซต3คนนี้โอเคเลยไหม และหน้าเป้าอ่ะ เกมที่แล้วเขาเล่นดีอ่ะยังไงมันต้องมีพื้นที่เขาเป็นตัวจริงว่ะสำหรับเจ้าฟ้องปรเมศอาจวิไล ผมว่าอาจจะได้ออกสตาร์ทก่อนเจ้าอาร์มสุประชัยใจเด็ดในมุมมองของผมนะ แนวรุกเซตนี้น่าดูนะพี่เจยืนซ้ายเบนเดวิดยืนมิดฟิลด์ขวาเนี่ยเป็นในส่วนของเจริญศักดิ์วงกร น่าดูเพราะอะไรรู้ป่ะฟ้องกับเบนเป็น2คนที่ทำผลงานได้ดีในเกมอุ่นเครื่อง อย่างเบนเนี่ยยิง1แอสซิสต์1ฟ้องก็ช่วยทีมได้เยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาก็น่าจะได้ควรได้รับโอกาสเป็นตัวจริงส่วนพี่เจชนาทิพย์ยังไงก็ต้องเป็นตัวจริง เพราะเกมแบบนี้ยังไงต้องใช้พี่เจ ขยับพี่เจมาเล่นซ้ายเนี่ย ผมว่าลากเลื้อยแล้วก็จังหวะเปิดเปลี่ยนแกนให้เจริญศักดิ์วิ่งไปตัด ไปเปิดเกมบุกต่อเนี่ยน่าสนใจ ชนาทิพย์เบนเจริญศักดิ์ปรเมศน่าดูนะ อันนี้คือ11ตัวจริงที่ผมชอบแล้วกัน คุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างลองมาพูดคุยลองมาจัดกันได้คิดว่าอิชิอิจะจัดใครลงสนามคอมเมนต์เข้ามากันผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเมนต์ในต้องซุยก็เดี๋ยวรอดูนะครับไม่ว่าจะชุดไหนยังไงก็ต้อง3คะแนนเป็นเกมสำคัญอย่างยิ่งของทีมชาติไทยครับคุณผู้ชมเจอกับเติร์กเมนิสถานในวันที่10มิถุนายน 4 ทุ่มนะครับไทยรัฐทีวีและก็ BG Sport ถ่ายทอดสดอย่าลืมติดตามรับชมบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับจากนั้นคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของบุรีรัมย์นะครับกลายเป็นทีมที่เกมรุกโหดที่สุดในฟุตบอลไทยลีกณตอนนี้นะครับเสริมไม่หยุดและเสริมกระจายเกมรุกเอานักเตะจาก ยุโรปมา และแต่ละคนเนี่ยเป็นดีกรีดังเท่านั้น นะก็ที่มีอยู่เนี่ยบิสโซลี่ขยายสัญญาไปแล้วคริสพิมยังมีสัญญาอยู่ สุพนัทเหมือนตาก็มีสุประชัยใจเด็ดก็มีมาตินโบอาเกียอิลฮานฟานดี้ ไหนจะมีที่มีข่าวอย่าง โรเบิร์ตซูอีกก็เป็นตัวรุก แล้วก็ที่ได้มาคือเนมันยานิโคลิตกองหน้าชาวเซอร์เบียวัย32ปีจากปาร์ติซานเบลเกรด นี่ 6-7 คนแล้วล่าสุดพี่เจวรปัตรรายงานนะคุณผู้ชมว่าบุรีรัมย์ได้กองหน้าอีกหนึ่งคนคือเฟซามูลิส นี่เป็นกองหน้าเจ้าของส่วนสูงถึง203เซนติเมตรครับคุณผู้ชม น่าจะเข้ามาช่วยเรื่องพักบอลลูกกลางอากาศไว้เล่นฟุตบอลเอเชีย ตอนนี้เขามีแนวรุก8ลาย ผมว่าเฟซามูลิสเข้ามาเนี่ยต้องมีคนออกแล้วผมคิดว่ามาตินโบเกียมีโอกาสไปนะ เพราะมูลิสก็จะคล้ายกับโบเกียแต่เกรดจะดีหน่อยค้าจะดีหน่อยโหบุรีรัมย์เสริมแบบนี้เนี่ย คืออย่างที่บอกว่าเขาต้องการทำให้ squad เนี่ยมันใหญ่มากขึ้นเพราะปีที่แล้วเนี่ยเขาโดนเรื่องเลื่อนไปเยอะใช่ไหมคราวนี้แล้วเขาแก้ไขพวกเขาคงจะไม่เลื่อนเยอะแล้วล่ะแล้วเขาคงแบบทำให้ทีมเนี่ยมัน squad ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เสริมแบบนี้เนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดยังอยู่นิ่งกันเนี่ยเสร็จบุรีรัมย์อีกก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวคงมีเปิดตัวกันแบบยกใหญ่เลยสำหรับทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับต้องซุยแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมก็ติดตามทีมชาติไทยกันได้ น่าดูมากๆเลยนะครับ วันนี้ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ